เอาพี่น้องมาวันนี้เอา
นั่งลงลูกนั่งลงมานะ
ตอนท้ายทำอยู่สองบาวเพชรเด้อพี่น้องเด้อเอากินพ่อฮะเนี่ย
มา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 
แม่เรามามาน้ำบ่
สบายดีพี่น้อง
กองเขาเจ้าบัด
เอา
เป็นอะไรบอกพี่น้อง
ไปไหม
พ่อกินมาเนี่ย เอ้ยหน่อย
มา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 
แล้ว
ๆนี่เขา
ว่าไปแม่ว่าอยู่ว่ายังก็ว่าทำแม่ล่ะ ว่ามันไหลไปเนี่ยนะบอก
นี่เด้อครับพี่น้อง มามาพี่น้องมา
เออ
เอาสบายดีพี่น้อง
หมูเด้อเออลาลาบหมู
เออ
ลาบหมูครับ
ปิ้งหมูเป็นโตคน
แมน
เออ
ก่อน
เออเชิญมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ
มาพี่น้องมา แมนปิ้งนั่นน่ะ
พิกัดบ้านนาธาตุ
เออครับ
มาโลดมาโลด
หมูเป็นตัวผมได้หมดนี้เนาะแต่ว่าพร้อมกับเฮียผมนะพอเนาะ
เออเป็นตัวมัน
เออฮ้อนนะค่อยฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้เขาเจ้าเลี่ยมมันต้องเล่มนะ
ปีใหม่พร้อมนี่นะ
ครับ
อ่าปีใหม่ตุ๊ดสงกรานต์
คนกินข้าวเหนียวมันไม่กินข้าวเจ้านะพี่น้อง
มาข้าวเจ้านะ สุดยอดข้าวเจ้า กับเนี้ยหมด
กินได้ต้มบุจักเอาเด้อจักเลยช่อยมาต้มอ่ะ
ไม่ได้ตักบ่
อืม
ตักนะ
เอาจานมาเอาจานมาเร็วๆ
ยังไปเดียวไปก่อนก็เมื่อย
บอกพี่น้อยจาน
ยับไปลุงขอน้ำ
เออ
จานแล้วก็บ่วง
โอ้ยเขาก็อ้วน
บ่วันนี้กินดอกสะเบิดแล้ววันนี้
มาพี่น้อง
โมเมนดอง
จกเข่ามาจกเข่ามาจกเข่าเนี้ยมา
งานปีใหม่
เออกันปีใหม่
ไอ้ที่กินบ่ลูก
สงกรานต์
เอามาหมอก
เอาเอาดู
ยินดียินดียินดีด้วย
เอ๊ะว่ะ อ่าโต
มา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 
ก่อนนะ
กินน้ำกัน
ก่อนนะ
อ่าพาเขาสามัคคีวันนี้พาเขาสามัคคีสบายดี
กินเข่าเด้อค่ะ
เอ้ย ดีเออได้
มามาแล้ว
แต่ไม่เป็นไร
ดูได้
จกเข่าอีก
ได้มาแล้ว
เนี่ยแหละ
ไหว
เมื่อแต่เมื่อนั้นแล้วเรียกยังมากินมาลูกมา เออน้อง
มา
เมื่อเห็นทำจะโดนไปใส่ หืม เมื่อเห็นมึงจะโดนล่ะ
รักสิบเอ็ด
อ๋อ ประมาณหาเงินนะครับ
ปิ้งแล้วปิ้ง
ปิ้ง จะกินได้ ก็ปิ้งไม่ได้กินเมนู
สำหรับผู้มักมัน
แห้งเนาะไปแล้วพัดลมมาเปิดเนาะ
ปิ้งแล้วมันได้กินเมนูเดียวนะอันนี้ทั้งลาบทั้งปิ้งทั้งต้มคุณ
อืม
ได้ให้กับเรื่อง
หมูโตหนึ่งเนาะ
เรียกคนเรียกคนมาสิปินยันนุ่งเปิ้นเฮ็ดเป็นนั่นสิกลายเป็นอย่างหมูหันปิ
เป็นอะไร
กันเอาเฮ็ดหมูหันแบบ
มันมีนะ
ครับแล้ว
ต้องหลายอย่างนะมัน
มันมีกระบูนนะ
เนาะ
เพื่อจะติดจัดหาอุปกรณ์มาฮะ
ทำมันยาก เขาขุดขุดดินเนี่ยเป็นแล้วก็วางคานแล้วก็ จักรัดจองคานแล้วก็ มุนมุน
Trời ơi ơi.
หน่อยให้กดกล่องให้ดูเลย
Ơi ơi.
แล้วเฮ็ด ได้เฮ็ดแม่บอกก็อยากเฮ็ด
Chị.
ผู้สาวบ่เมาบ่มันนี่เนาะผู้สาว
แซ่บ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 
แต่บ่มัน
เอาบ่เหล่า
แซ่บ
ไม่ครับ
แซ่บแซ่บ
ไม่ได้อย่าไปกดกล่องแม่เด้อ
ไม่ มาร่ำรวยเด้อเจ้าของหมูเอ้ย
มันลงเฟซเอง
มาพี่น้องมา
เนาะอืม หมด
เดี๋ยวนี้
แต่แต่เป็นเด่น
ถนัดอยู่แล้ว
เออขนาด
เรื่องเมนูเมนูอันนี้นี่สามชั่วโมง
เฮ็ดเองกับกับ ทางนี้ก็เป็นผู้ช่วย
เบิ่งแต่โตเบิ่งแต่โตครับถนัดอยู่แล้ว
แล้วมันบักหลามเย็นเนาะ
ซอยหรอบ้า ตำจะ
เออกำลังซอย
เออซอยกับเห็นคนแจวมานำเนี่ยละแจวจ้ำค่ะ
ยังบ่ละ
ยังอยู่ พอดีปิดหมด
ขนาด เรื่องตำมะฮุง แกงหน่อไม้
ขอบคุณกับมึง จำขอบคุณกับมึง
เรื่องตำมะฮุงแกงหน่อไม้ขนาด
อืม
ไปถึงกับเจ้า
เฮ้ยพ่อ
กินใช่ปะ
ไม่ว่า
ว่า
เขาเจ้าอันนั้น
เพชรเบิ้ลหมดเนี่ย
บ่
หืม
เอามันเป็นกันนะ
แล้วของเพชรมึงสีดำ
เก็บซื้อไว้จะตลาดกันดีครับ
เนาะ
แม่ก็ดูนี่หมดถึงมาเนี่ย
เด็กเผ็ดมันในสลับ
นะ
เออ ถ้าไม่ได้
มาดูที่เดิน
มันตากแดดครับตากแดดไว้อยู่
มากลาง
ไฟคนลาบมันดึงไปของเรา
โอ้ขอโทษจากคนนึงว่า
เออ
ใกล้ๆไง
เราตัวไว้กินข้าวเจ้าบ่
ไปอืม
มันเช้า
ลาบ
เขาเจ้าหมดแล้วเฮาตอนนั้น
อืม
แซ่บอยู่บ้านลาบ
เพาะย่อยนี่เนาะ
นะ
เพาะย่อย ระบบขับถ่ายง่าย
อ๋อกินข้าวเหนียวแล้วมันอะไรเนี่ย
สุดยอด
โลกพริกก็กระพริบก็ได้พริก
ตอนเราถามผมนึกว่าเราถามผมว่ากินข้าวเจ้าบ่อ่ะนะผมว่าอยากคนนั้นไปกินข้าวเจ้า
บ้านเป็นยังไง ครับ
เช้าก็ได้บ้างมัน
ไป เรามาเมาเนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ได้ครับตัวมากับเมา
กินข้าวสามัคคี
เนาะ
อืมอืมเป็นยังคืออืม
มาฝาก
อืมอืมโอ้อาหารแซ่บเลยอืม
อาหารแซ่บ
เลยลืมพี่ลืมน้องแล้วพี่น้อง อาหารแซ่บลืมพี่
ใช้ยายจะมามา
อันนี้ครับ
ยายมามา
ยายเมื่อพลาน
ผมย้ายแล้วไปพระ
โอ้
แล้วไปกินแบะ
อืมไปพลาน
อืม
ไปกับกิน
เพิ่นเดินสายคนละเส้น
กิน กินไก่เนาะแบ่หรอ รัก
เพิ่นเดินเพิ่น
รักรักตะวกมันมีแบ่ว่าไปกินหอดพลานหรอ
เออเพิ่นเพิ่นได้อีกิ่งมาเป็น
เอา เราตะวันเรียกแม่อยู่ดิ
น้องเด้
ร้อยโล อืม
เป็นยังหมดไก่
เนาะ
โอ้ ร้อยโล
จำกันเลยจะจะเราเลยนะนี่กันยัง
จำกันแล้ว
ทำกัน
เออ
แล้วเราขึ้นเทิงเข้ากันแน่ทำกันแล้ว
อะไรวะ
มันปิ้ง
ถึงว่าเราไปทางเรา
จ้าง ลาบ
กินแบบอินเดีย มากินแบบอินเดีย
เนี่ย
อินเดีย
ยุบกินเลยดีกว่า
อินเดียกินไม่ได้เหรอ
เอาคนคนเหนือมันก็กิน
โอ้นั่นแหละเนี่ย
เออนี่เอากิน
ไปเลย
เอานี่แบบลาวเอา
ลุกเข้าไป
แบบลาว
คนเหนือก็จะก็กินแบบนี้นะบอก ไปเมื่อเขาบอก
แบบนี้
คนสุพรรณเนี่ย
อืมปากแม่ดูมือยุ่ม
อ๋อขอโทษเมียด้วยพี่น้อง
ปิ้งมาเลยเด้อซอยมาเลยเด้อทั้งปิ้งนะยังค่ะ
ก็อิงจากสถานการณ์เนาะ
ครับ
แล้วยุ่มก็จังยุ่มแม่นบ่ อืม
กระดูกมันให้กินหน่อยเมื่อไปเลยจะกระดูกกระดูก
แต่ยุ่ม ยุ่มแบบว่า
มันคั่วจนว่านั่น
โย เออแบบโย
ก็ไม่ได้กินน้อยตายแล้ว
บ่นั่งน้ำเหมือน
แม่ต้มเป็นกระเปียกมาแล้ว
เออ
มานามากินข้าวแล้วมานาเนาะ
เดี๋ยวมันต้ม มันมันต้มมันแบกมันเบิดเลยเนี่ย
มานะ
ให้เพิ่นหลายเติบแล้วให้เพิ่นเอาไป
กินข้าว
ดูลูก
กินไหน
วอด
ร้านจะมากินข้าวนะ กินได้หนึ่งบอกกินบอก
บ่กินบ่กิน
ถ้าคอนเทนต์นั้นก็เปรียบมัน
บ่สบาย
เอาเรา
เขาว่า
เลย
เอามันเรามาทำมันคือว่ามากินแบบผู้เห็น
มันไปช่อยต้มอยู่ไปปิ้งอยู่ยังมันอะไรยังไม่
ขาย
อ้าวนี่ก็
ต้องห่วงเขาดอก
มันแบบกระปุ่นแห้ง
มันลายอยู่เนาะ
อืมเป็นเพอ
คือว่า
ลาบมันยังบางหลายบ่ลาบนะ
ไปยิ้มแล้วไป
น้อยบางโต๊ะไงน้องคุณ โต๊ะไงน้อง
บ่สบายไม่น่านะ
ที่อยากมาเล่นน้ำนองเลย
คือกัน
กินไข่
เนี่ย ไปมาเล่นแล้ว
ขึ้นวัดอยู่ฮะ
เป็นหวัด
งานงานสบายอยากเปลี่ยนอากาศ
แล้วมันก็เด็กน้อยมันฮ้อนหลายแต่ผู้เฒ่าเฮาก็ยังพอแห้งหรอก
อืม ไม่ว่า
ยิ้มเลยพี่น้อง
เดินเด็กน้อย
ยิ้มเลยลุง
ฮ้อนสี่สิบกว่าองศาใครจะอยู่ได้
เอาแล้ว
เพราะว่า กินในห้องครัวแล้วเนาะ
กินกันกิน
อยู่ว่ามันความมุดจามันก็หุงกัน
นี่ โอเคโอเค
เอา
กินข้าวเจ้า
มันย่อยง่ายนะพ่อเนาะ
แม่
มันมีแห้งท้อง
กินแล้วครับบอกเอานอนอีก
แน่นครับ เดี๋ยวสิมาเบิ่งกล้องให้เด้อพันกินไปรถ
ข้าวเหนียวยังเราก็ นอนอยากนอนแหละ
ไปกินนะที่ นั่นลูกมา
อยากรับ ก่อน
คนเราอ่ะ
กินข้าวเหนียวอยากนอนเนาะ
เออ นอนนอน
เนี่ยท้องจุกท้องนี่
เป็นเราเราสอบข้าวเหนียว
เห็ดเดิม เห็ดเดิม
เก้าเก้า เออ
ตอบเป็น
เออ
อืม
เรียนกับเพื่อนเด้อเรียนกับเพื่อน
สองมันยัง
มันนี่บ่ได้บอกว่ามันนี่
สาม สี่
เต้าล้วนบ่
ห้า
ฮะ
เอาอย่างเดียว
มันเพิ่นบอกกันได้
อืมหก
อันตัวตัวอื่นน่ะให้หาเองโลด
อืม
อืม
เก้า สิบ อืม โอเคสิบเอ็ด เขาว่าคือกันมันบอกว่า
เนาะ
อืม
ทำนั่นแล้วต้อง ต้องคนที่หาที่มันจะว่าว่า
อันนี้ก็สี่ปีกว่าแล้ว
แหม่พยายามบอกว่าว้าวมันหอนยามมันว่า
อืมลาบเนาะ
อืม
แองคนนั้น
ทำไมวะ
เราไปกินสองคนก่อน มาจะหายเขาไหม
นั่งหรอก
เดี๋ยวมันจะมาหายตะมอนนี่
ระวังเด้อ
อืม อืม
แบงนี่
มือไปห้องก่อนนะครับเนี่ย
ตีประตู
อ่า
หมูเป็นใหญ่ปานใดดอก
อืมเดี๋ยว หมูใหญ่มาแซ่บ
ประมาณพอดีกินเนาะ
หมูหน่อยแล้ว หมูหน่อยครับ
ถ้าปิ้นนะแซ่บมันประมาณ
ประมาณสิบโลแล้วเนาะ
เออ
อืมมันโตใหญ่แล้ว
ใหญ่ได้สิบโล
มันน่ะสี่ห้าโล
โลสองพันไหน
เออ
โลละสองพันเดี๋ยวเขาซื้อ
มาปล่อยของมันมา
แม่นเหรอ
ตัวไหนที่หลัง
สิบโลก็เหรอ
ตัวเลือกเลย
ต้นทกสามสี่พัน
อืมก็แม่
เวลาเราเขาสิ
ตัวแม่น่ะ
เขาสิอะไรขุดอันนั้นอ่ะ ปิ้นให้เด้อ ปิ้นมาโล
กินบ่เป็น
น้องสิปิ้นให้
เพื่อต่อไป
จำเดียวดีเออมีแต่ต้นต้นทำงาน
อืม มันยากปิ้นกะ
อืม
ของหนึ่งของมันได้ไปปรึกษาเราเนาะ
คือ
เออนะ
คันมันเราไปย่างมาหาเราว่าเออเสร็จแบบไร
บ่เนี่ยอยากกินแบบนี้อันนี้ค่ะปิ่นนะกินดูแล้วความหมายนะ
มื้อไหนก็พากันกินแต่พวกเจ้าแม่นบ่
กินสองเถื่อ
มื้อเอื้อยจะมาแม่นบ่
บอนี่กินแบบกินด่วนได้ครับแบบอยากให้ไปเอาแบบ
ว่าปิ้นอ่ะ
มีคนโตอะไรมน
ไปเอานี้แบบว่าไปอยากไปไปว่ะ
ตัวละพันห้า
อืม
เออ
แบบไปเอาปุ๊บน้อยบอกว่ามึงจะไปไหนน่ะนะคนกันนะ
สิเปิดพากันเอื้อยเพิ่นมา
มึงใครมันก็ไม่กัน
นี่หมูหมูที่เฮิรนตะพอนนี่ยังสองตัวสามตัว
บ่ได้มันแบบมีพิรุธ จัดการอย่างเดียว
ราคาแปดแสนตัวใหญ่ไหน
พรสาย
พ่อนพ่อนนี่พ่อนมีนี่นะ
เบิ่งดูนี่
เอาวันนี้ก็สวัสดีปีใหม่เด้อพ่อกับ
มันมา
เอายังมาเล่นนั่นนะคะเอา
แม่เด้อ เด้อว่าสวัสดีปีใหม่เด้อ
โลสบายดี
ครับสวัสดีปีใหม่เอาพ่อกันไหมคลิปหน้าครับ
เออ
เอา